มากันครับสำหรับเกมนี้ครับ inZOI โอ้โหกำลังมาแรงเลยนะระวางจำหน่ายที่เรียบร้อยครับ และผมก็ไม่พลาดที่จะสร้างตัวละครก่อนเลยอ่าเดี๋ยวตอนนี้ก็ใบหน้าก็เริ่มได้แล้ว เดี๋ยวขอปรับหนวดนิดนึงนะฮะ อ่าสำหรับ SGUYMON โอเคปึ๊บทรงผมมาเฮ้ย ชึบ เอ๊ะอันนี้อันนี้ก็เท่นะแต่ว่า ไม่ได้ว่ะ ครับโอ้ยอันนี้โคตรหล่อ เฮ้ยโอ้โหโคตรแบบญี่ปุ่นอะจะ เดี๋ยวนะอันนี้ ได้ปะ แต่ผมก็ต้องใส่หมวกอยู่ดีว่ะผมก็เลยเลือกทรงนี้แล้วกันแล้วก็ย้อมสีนิดนึงฮะ โอเคปึ๊บ อ่ะร่างกายนิดนึงให้มันแบบมีน้ำมีดวน เล่นกล้ามนิดนึงป่ะเฮ้ยนี่อ้วนไป ไม่ได้ไม่ได้ อ่านี่ประมาณนี้ประมาณโซนนี้แต่ว่าเอาประมาณนี้พอ <laughs> ต่อไปก็จะเป็นนะครับแว่นตาครับผมขาดไม่ได้เลย อ่า character ต้องแว่นตาสายตาสั้นนะนี้ ปึ๊บหมวกครับมาย้อมสี โอเคนี่แหละส่วนเสื้อก็เสื้อยืดธรรมดานี่แหละแต่ว่าเรามีลวดลายแล้วที่ผมวางเอาไว้นะเป็นประมาณนี้ นี่คือเสื้อ <laughs> เสื้อทีมปั่นจักรยานของผมนะ อันนี้ เดี๋ยวก็ปรับนิดนึง เลื่อนเลื่อนเลื่อนดูโอเคตรงแขนเนี่ยมันจะมีคำว่า SGUYMON นะเดี๋ยวให้ดูฮะ นี่ประมาณนี้ โคตรเท่เลยเป็นไง มันต้องเลื่อนให้พอดีอ่ะเออต้องคำนวณด้วยนะแล้วก็มีข้างหลังประมาณนี้ฮะ อย่างสวยเป็นไง จากนั้นก็กางเกงไง ให้มันดูทะมัดทะแมงนิดนึงแบบว่าผจญภัยอ่ะผมอยากเป็นนักผจญภัย ผมจะให้การเลือกอันนี้แล้วกัน นี่แม่งโคตรเท่ เอออันนี้ใช้ได้อยู่นะรองเท้าล่ะ อันเนี้ยก็เหมาะอยู่นะ แต่แต่มันก็ยังยังไม่ได้ว่ะมันมันต้องเป็นอันนี้นี่ แล้วเราก็ ย้อมสีนิดนึงนะฮะ ให้มันดูแบบ เป็นโทนของ SGUYMON นิดนึงก็คือสีกรมไม่ก็เลือดหมูนะสองสีนี้ โอเค ถุงเท้าไม่ควรมีปะรองเท้านี้ แล้วเขาก็มีต่างหูด้วยนะแต่ว่า เราไม่น่าจะใส่หรอก แต่เราใส่ข้อมือดีกว่า อ่าเราเราเลือกเป็นอันนี้เป็นยังไงที่ที่รัดข้อเออให้ดูแบบว่าเออเราแบบ สายกีฬานิดนึงนะฮะแล้วก็ ย้อมสีลงมานิดนึงนะ โอเคนี่แหละประมาณนี้แหละ และผมก็ต้องเพิ่มพวกแนวแบบหูหูหน่อย มีอะไรบ้างนะฮะ มีหูแมวแล้วก็มีมงกุฎ หูฟังนี่มันแบบธรรมดาไปนะเดี๋ยวผมจะลองทำหูแมวดู แมวดำไงใช่ไหมเออแมวดำของเราข้างในต้องเป็นสีเหลืองเว้ย นี่เดี๋ยวเดี๋ยวอันไหนวะ โอเคนี่นี่อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย <laughs> จากนั้นนะครับก็พิมพ์ชื่อได้เลย SGUYMON คุง ปั๊บ อ่าถ้าเกิดว่าผมเป็นผู้หญิงเว้ยผมจะเป็นประมาณนี้ นี่เห็นไหม นี่ถ้าเป็นร่างผู้หญิงนะ แต่ถ้าเป็นเด็กก็จะเป็นประมาณนี้ฮะ สวัสดีฮะ อ่านี่อันนี้มันหนุ่มหน่อยวัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นหน้าใส แล้วก็มีแบบร่างแก่ด้วยนะ <laughs> เอ้ยสวัสดีพ่อหนุ่ม นี่คือSGUYMONร่างชรานะโอ้ยปวดหลังจังเลย <laughs> แต่ผมเลือกเป็นวัยกลางคนนะครับก็จะแบบ ออกแบบมีรอยย่นนิดนึงนะครับแล้วก็เลือกนิสัยด้วยผมเล็งไว้แล้วก็คืออ่านักผจญภัยครับนี่นะฮะแบบว่า survival lifestyle ก็แบบ freedom ไปเลยอิสระนั่นนะ อุ้ยเท่จัดท่าอะไรวะเนี่ย มีเต้นด้วยนะเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ ปิ๊บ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  โอ้โห ป๋าป่ะ โอ้โหมีเปเงิน อ่ะครับฝากด้วยกันสำหรับซีรีส์ของ inZOI สำหรับช่องเรานะครับก็ติดตามผลงานกันได้นะครับว่าผมจะเล่นประมาณไหนนะโอเคเจอกันครับอาริงาโต